แล้วก็ต่อมาครับคิมกับระยงไอตัวนี้กูจะจัดยังไงดีวะเฉยๆไปแล้วกัน <laughs> คิมกับระยงจะจัดยังไงวะ คือแบบว่า ไม่มีบทด้วยซ้ำอ่ะอยู่เฉยๆไปแล้วกันนะในเมื่อไม่มีบทนะโอเคครับต่อมาครับชเว ชเว กูเกลียดขี้หน้ามึง <laughs> ชเวเกลียดนะครับไม่ชอบนะหลายๆคนก็ไม่น่าจะชอบมาเหมือนกันนะสำหรับชเวนะ <laughs> นะก็โอ้โห มึงตามกันมาติดๆเลยแต่ว่า แปลกปะ คือผมเกลียดชเวเว้ย แต่ผมชอบยูจินเว้ย แปลกปะ หลายๆคนเกลียดขี้หน้ามันใช่ไหมแบบว่าตอนมันโดนโยฮันต่อยแบบสะใจใช่ปะ ไม่รู้ดิผมเฉยๆตอนที่มันโดนโยฮันต่อยนะก็รู้สึกว่าแบบก็สมน้ำหน้ามันอะแต่แบบว่า โดยพื้นเพผมไม่ได้เกลียดยูจินว่ะคือแบบอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องความชอบเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันก็อธิบายยากนะคือแบบบางตัวเราถูกโฉลกกับมันแต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมอะนะเหมือนกับไอยูจินเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจทำไมผมชอบมันเหมือนกันคือส่วนตัวผมค่อนข้างชอบตัวละครที่ฉลาดเว้ยและยูจินมันฉลาดและแบบว่า character design มันดูมีเหลี่ยมดูเป็นแบบ ดูคมอะ ดูเหลี่ยมเยอะดูงูพิษอะแล้วแบบแม่งค่อนข้างเท่สำหรับผมเพราะฉะนั้นก็แบบว่า ก็อยู่นี่ไปแล้วกันนะชอบมากนะแม่งกูชอบยูจินมากกว่ายองซอกอีก <laughs> ไม่รู้คุณผู้ชม มันอธิบายไม่ได้เรื่องความชอบพวกนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงเกลียดชเวแต่ไม่ชอบไอยูจินนะก็นั่นแหละนะบอกว่าไม่ยูจินอยู่ชอบมากนะอย่ามาด่าผมแล้วกันนะ โอเคครับไปต่อกันครับกับปาร์คจินยองนะจินยองนี่ก็ยังไม่ค่อยได้เห็นอะไรอ่ะ ก็อยู่เฉยๆไปก่อนแล้วกันนะสำหรับตอนนี้นะจินยองนะแล้วก็ลีโดกายูลีโดกายูลีโดกายูนี่เราเห็นค่อนข้างเยอะๆแล้วน่าเป็นยุคศูนย์ top tier ที่เราเห็นมาบทเยอะสุดแล้วมั้งนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึก เฉยๆอยู่ดีว่ะกับลีโดกายูนะครับยุคศูนย์นี่ไม่มีคนที่ผมชอบเป็นพิเศษนะ นะครับเนื่องจากบทมันน้อยไปด้วยแหละนั่นแหละนะครับก็โอเคครับไปต่อกันเลยครับกับนี่เลยนะครับกับประธานยามาสกินะครับหรือคาดว่าน่าจะเป็นพ่อจงกรนั่นเองนะครับก็ พ่อจงกร ก็เฉยๆก็เฉยๆเพราะว่าไม่มีบทนะครับจินมูจินก็เฉยๆไม่มีบท แม่งเนี่ย ยุคศูนย์ไปเฉยๆให้หมดเลยนะครับบอลแกอย่างเงี้ยอะไรอ่ะนะเนี่ยเมชิเกะอากิกับฮิโรอากิอีกนะครับก็เดี๋ยวสองคนนี้ก็ แต่สองคนนี้ไม่ค่อยอยากเห็นหน้าวะ <laughs> สองคนนี้ไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่นะครับไอเอาจริงอ่ะที่ผมไม่ค่อยชอบพวกเนี้ยเพราะไม่ใช่อะไรเว้ยเพราะแม่งอวยเยอะเกินและแม่งเสือกกากเว้ย อวยนักอวยหนาเก่งกว่าราชายุคหนึ่งแน่นอนเทียบเท่าหรือเก่งกว่าโอ้ย จากสภาพผมเชื่อดิโยนในแทซูไปสู้อ่ะแม่งยังโดนแทซูตบเลยพี่น้องโคจิมะเนี่ยนะครับจากสภาพนะ เฮ้ยนะครับก็นั่นแหละนะครับไปอยู่ไม่ค่อยอยากเห็นหน้านะรู้สึกว่าหักหลังนะ <laughs> โดนหักหลังความเชื่อใจนึกว่าจะเก่งอะปะโถสุดท้ายแม่งกาก โอเคครับต่อมาครับกับบักกูนะครับบักกูเนี่ยอาจจะให้อยู่ ชอบอยู่ไหมอย่างน้อยบักกูมีบทปะแต่มันก็ยังน้อยอ่ะก็อยู่เฉยๆไปแล้วกันนะ นะครับก็โอเคครับไปต่อมากับโอ อ๋อยังไม่ถึงนะครับมาครับกับยูกวางก่อนเนาะยูกวางบอลกูแล้วก็แจซูเลยพวกนี้ได้ไปไม่ค่อยอยากเห็นหน้าแล้วกัน รู้สึกว่า เบื่อหน้ามันแล้ว <laughs> เปียวกี้ตัวอื่นมาแทนได้ไหมไอ้พวกเนี้ยแม่งเหมือนแบบตัวเทสพลังอะแบบสู้กับใครแม่งก็แพ้สู้กับใครก็แพ้ <laughs> นะครับคือมันไม่ได้เก่งถึงขั้นไง นะครับก็อยู่ไม่ค่อยอยากเห็นหน้าไปแล้วกันนะสำหรับ3ตัวนี้รู้สึกไม่ค่อยได้มีเอกลักษณ์อะไรมากนะครับต่อมาครับ กับนี่เลยครับพี่ใหญ่คิมยองตอนนี้เฉยๆอยู่นะแต่ผมว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวได้มีเปลี่ยนแน่นอนนะครับจะไปในทิศทางไหนนะไปอยู่ไกลๆตีหรือเปล่านะหรือว่าจะไปอยู่แบบอยู่ฝั่งนี้แบบตัวชอบมากเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ไม่มีบทนะก็อยู่นี่ไปเลยแล้วกันนะครับกับเฉยๆนะครับต่อมาครับ อ้าวแล้วโชยุนมาจากไหนเนี่ยโชยุนมึงหลุดมาจากไหนลงไปก่อนดิ <laughs> ต่อมาครับนี่ ไปไกลๆตีนกูเลย <laughs> ไอ้นี่เนี่ย ไอ้ปาร์คจีโฮเนี่ยไอ้ปาร์คแอสโฮเนี่ย ผมโคตรเกลียดแม่งเลยแล้วผมก็มั่นใจว่าหลายๆคนก็น่าจะเกลียดมันเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่น่าเสียดายมากเว้ยถึงผมจะเกลียดมันน่ะแต่ผมไม่อยากให้มันตายไวอย่างนี้เลยว่ะผมรู้สึกมันตายไวไปอ่ะแม่งมันมีคนจำนวนหนึ่งอ่ะที่ผมเห็นนะเท่าที่ได้ข่าวมานะคือมีคนจำนวนหนึ่งไม่รู้ประเทศไหนนะครับเหมือนแบบน่าจะเกาหลีแหละไปแบบว่าบอกกับอาจารย์ปางนะครับว่าโอ้ยมึงรีบฆ่าจีโอได้แล้วรีบฆ่าจีโอไม่งั้นกูจะหยุดอ่านฆ่ามันทิ้งฆ่ามันทิ้งสุดท้ายอาจารย์ปางก็ทนไม่ไหวก็เลยต้องฆ่าจีโฮมันทิ้งนะทั้งที่ทำไมไม่ปล่อยมันไว้วะปล่อยมันไว้แล้วมันน่าจะเป็นตัวร้ายที่แบบว่าโอ้โห ไปได้ไกลมากนะคุณผู้ชมเพราะคุณก็เห็นแล้วแม่งคือแบบมันจะเป็นแบบ parallel หรือแบบว่าเป็นอีกด้านหนึ่งของปาร์คฮยองซอกเลยอะเป็นถ้าเป็นแบบปาร์คฮยองซอกคิดไม่ได้แล้วเข้าสู่ด้านมืดจะเป็นแบบจีโฮเลยเว้ยคือแบบแม่งเป็นตัวที่แบบว่าถ้ายังอยู่ในเรื่องอ่ะแม่งจะเล่นได้อีกเยอะเลยเว้ยจีโฮอ่ะนะครับฉันแต่ว่าแบบว่าแม่งตายไปก่อนเนี่ย นะแม่งตายไปก่อนเว้ยก็เลยแบบว่า นะเสียดายนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับในแง่ของ ตัวร้ายเนี่ยมันก็ดีนะเป็นตัวร้ายที่เขียนมาดีนะครับผมแต่ว่า แน่นอนนะครับว่า นั่นคือแง่ของตัวร้ายไงในแง่ของคนอ่านแล้วก็เกลียดขี้หน้ามันนะก็ไปไกลๆตีนนะสำหรับจีโฮนะก็โอเคครับ ต่อมานะครับกับลีจีฮุนลีจีฮุนเนี่ยผมก็ให้อยู่ที่เดียวกับ จงกรไปเลยแล้วกันนะก็ดูรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรมากนะกับลีจีฮุนนะแล้วก็เนี่ยดีจีไปด้วยไป นะครับรู้สึกเหมือนกันนะแล้วก็นี่ครับยุคซองจีนะครับนายเองก็เข้าบิ๊กดีด้วยเหมือนกันนะ ยุคซองจีนะครับก็อยู่ชอบอยู่ไปแล้วกันนะสำหรับยุคซองจีนะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าทำให้โฮบินแม่งรอดมาจนถึงจุดนี้ได้นะไม่งั้นก็คง ไม่สามารถมาจนถึงจุดนี้ได้ครับสำหรับยุคซอง แม่งไอรินเริ่มผ่านแล้ววะ <laughs> กับยุคซองจีนะก็เรียกได้ว่า เป็นตัวที่แบบว่า เก่งจริงนะผมไม่คาดคิดเลยว่าแม่งจะเก่งขนาดนี้นะครับถ้าเกิดว่าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ตายไปก่อนหรือมันอาจจะไม่ตายก็ได้ไปซ่อนตัวนะใครจะไปรู้นะ นะครับก็เรียกได้ว่านะ อาจจะแบบว่าเฟกการตายตัวเองไงนะครับก็เห็นมีคนคิดทฤษฎีนี้อยู่นะแต่ที่แน่ๆคนนี้ตายแน่เว้ย <laughs> ซองจีตายไม่ตายไม่รู้แต่คนนี้ตายแน่ๆจีชางครับจีชางเนี่ยผมให้อยู่ชอบมากไปเลยนะครับเพราะเรียกได้ว่า ก็คงไม่ต้องสาธยายมากนะครับเป็นราชาที่โผล่มาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละโผล่มาแป๊บเดียวแค่ภาคเดียวเท่านั้นนะครับถ้าไม่นับภาคย้อนอดีตนะไม่นับภาคย้อนอดีตของ เอ้ยผม นั่นแหละนะครับนะพูดผิดนะ ถ้าไม่นับภาคย้อนอดีตของไอ้เจ้ายุคซองจีเนี่ยนะครับไม่ใช่ดิภาคย้อนอดีตจินโฮบิน <laughs> ย้อนอดีตยุคซองจีอะไรวะนะครับถ้าไม่นับภาคนั้นก็ผมมาภาคเดียวนะแต่ว่าเอาใจไปเลยนะครับอยู่ชอบมากไปเลยนะสำหรับจีชางเนาะตัว character design แม่งเท่ด้วยแหละนะครับส่วนตัวนะ ต่อมาครับ อยู่ไหนวะนี่ครับมาครับแจกยอนแจกยอนแม่งเป็นแบบราชาที่ผมว่าน่าจะเก่งเว้ยแต่แม่งแบบว่ามาในแบบธีมตัวโจ๊กอะ <laughs> มาในธีมตัวโจ๊กอะก็ตอนนี้ก็อยู่เฉยๆไปก่อนแล้วกันนะสำหรับแจกยอนนะเพราะว่ายังไม่มีบทอะไรมากเนาะแล้วก็นี่ครับกงซอฟผมเฉยๆนะผมเฉยๆกับกงซอฟนะครับแล้วก็ต่อมากับแทซูนะครับกับหมาแทซูหรือมาแทซูนั่นเองนะครับก็มาแทซูเนี่ยผมให้อยู่ชอบอยู่แล้วกันนะมาแทซูไม่อยู่ชอบอยู่นะ ไปกันแบบไวๆแล้วก็วางซอกดูเฉยๆไปนะครับ ต่อมาโอ้โหพวกนี้ นี่ก็ ไอสองตัวนี้ไปอยู่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าแล้วกันนะ ไม่ค่อยอยากเห็นหน้าไปแล้วกันนะแล้วก็นี่ครับยูซอง มีน้องชายไปแล้วก็ต้องมีพี่ชายนะครับผมเกือบเรียกสลับกันแล้วเมื่อกี้ <laughs> ส่วนตัวยูซองนะยูซองผมเฉยๆว่ะ นะครับผมรู้สึกมันแบบว่ามันไม่มีอะไรมากมันก็แค่แบบว่าตัวละครที่จิตไม่ปกติแค่นั้นเลยนะครับก็เรียกได้ว่าอยู่เฉยๆไปแล้วกันนะแล้วก็บางมันด็อกบางมันด็อกนี่ก็อยู่เฉยๆไปเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ครับ โนหนึ่งโอ้ยโนหนึ่งนี่ยิ่งอยู่เฉยๆเลยวะ จะให้ชอบอะไรในตัวมันวะ <laughs> ชอบที่มันเก่งอะไปชอบจงกรดีกว่าไหมถ้าชอบโนหนึ่งเนี่ยนะครับก็อยู่เนี่ยครับเฉยๆไปแล้วกันนะอ๋อใช่แต่ถ้าเกิดหมายถึงตัวพี่ชายมันเนี่ย โอ้ก็อาจจะเรียกได้ว่าให้อยู่ชอบอยู่ไปก็ได้นะอย่างน้อยให้เครดิตความแบบว่าความเป็นพี่ชายที่ดีมึงดีเกินไปมึงไม่น่ามาอยู่กับน้องเลวๆอย่างนั้นเลย <laughs> นะครับก็แต่มันบอกเขียนว่าโนหนึ่งอะก็อยู่เฉยๆไปแล้วกันนะเพราะว่าเจ้าตัวก็คงแบบว่าแทบจะไม่สามารถรักษาสติไว้ได้แล้วนะครับก็น่าสงสารเขานะครับผมต่อมานะครับกับแทจินนะครับแทจินนี่แม่งก็ไม่ค่อยอยากเห็นหน้านะครับแต่ว่า ก็ยังก็แค่ไม่ค่อยอยากเห็นหน้านะครับแม่งกลายเป็นว่าผมแม่งเกลียดแทจินแบบจินโฮบินแม่งเต้ากันแม่งกูโดนด่าแน่เลยวะ <laughs> โดนด่าแน่เลยวะ โอเคครับต่อกับนี่เลยครับฮันชินอูนะฮันชินอูนี่ก็ต้องอยู่ตัวอวยอยู่แล้วนะครับเรียกว่า big deal เนี่ยคือแม่งแต่ละตัวผมให้อันดับสูงมากเลยเว้ยคุณเห็นปะ เนี่ยคิมยองก็อยู่ตัวอวยเนี่ย big deal มี2ตัวแล้วนะ big deal มี2ตัวแล้วแล้วอยู่ชอบมากก็ยังมี big deal อีก1ตัวนะครับเรียกได้ว่าผมแม่งแบบว่าตัวละคร big deal ที่แบบว่าอยู่ tier สูงๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่แบบอันดับสูงๆอ่ะก็ผมว่าเดียชอบมากเลยนะแต่ละตัวนะครับแต่ตอนนี้กลุ่มนี้ก็โดนยุบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมารวมอีกทีตอนไหนนะก็คิดว่าถ้ากลับมารวมก็คงมารวมกับแอดไลน์แหละนะครับหรือออนไลน์นะก็นั่นแหละนะครับแปลต่อเลยนะครับสำหรับนี่ครับ คุดะเลียวเฮนะครับเลียวเฮเนี่ยผมชอบอยู่แล้วกันนะเลียวเฮผมชอบอยู่นะก็เรียกได้ว่าทิ้งทุกอย่างนะเพื่อเธอคนเดียว <laughs> นายเองก็เข้า big deal ด้วยเหมือนกันนะเลียวเฮ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับแต่ว่ามันอยากได้ตังค์ด้วยมันต้องมีตังค์เอาจริงมันไม่ต้องตังค์ก็ได้แต่แบบว่าไอ้มิซึกิมันก็อยู่กับไอ้อิวแฮงอ่ะนะมันก็เลยอยู่กับฝั่งอิวแฮงนะดีละดีละอย่าไปเข้ากับพวกไอ้นี่เลยนะครับเอาจริงๆตอนนี้ไอ้อิวแฮกับพระเอกแม่งก็เรียกได้ว่าสมานฉันท์กันแล้วนะแต่ว่าแค่ว่าเกือบลืมนะว่าเพราะว่าตอนนี้แม่งย้อนอดีตไปนานเกินนะครับลืมไปแล้วตอนนี้แม่งเป็นพวกเดียวกันแล้วนี่หว่าเราอาจจะได้เห็น เลียวเฮนะครับร่วมสู้ในไม่ช้านี้นะครับนะยิ่งในศึกจงกรเนี่ยก็เห็นพี่แกแล้วนะเห็นถือไม้อยู่นะครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจนะก็เรียกได้ว่ามาครับต่อกันนะครับกับต่อไปเลยนะครับกับนี่เลยนะครับหัวหน้าคิมเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอทำการจัด เอาวางไว้ก่อนแล้วกันนะไม่ได้ว่าจะเกลียดนะ <laughs> วางไว้ก่อนนะตรงนี้นะครับผม เท่า นี้แล้วกันผมจัดให้เท่านี้นะครับโฮบินเนี่ยยังไม่จัดแล้วกันถ้าไม่จัดโฮบินแล้วผมจะจัด2คนนี้ได้ไงวะไอ้2คนนี้ไม่มีบทใน LOOKISM ด้วยซ้ำอ่ะ งั้นไม่จัด2คนนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะนี่ไปเนาะก็โอเคประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับก็นี่ครับ นี่นะเริ่มจากหัวหน้าคิมเลยนะครับหัวหน้าคิมเนี่ยผมให้อยู่ชอบอยู่ไปแล้วกันนะสำหรับหัวหน้าคิมนะครับแล้วก็ซัมดัก ซัมดัก ก็ชอบอยู่นะครับโซเฟียก็ชอบอยู่แต่สมศักดิ์ อุ้ยสมศักดิ์ โอ้สมศักดิ์ก็ชอบอยู่อ่ะพวกนี้มันรู้สึกผมรู้สึกว่าแม่งอยู่แถวๆเดียวกันหมดเลยนะครับอ๋อแต่อาจจะลดโซเฟียอยู่เฉยๆนะครับคิดไปคิดมารู้สึกเฉยๆนะไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะโอเคครับต่อมาครับไม่มีแล้วไปครับจบคลิปไปแล้วนะ ไม่มีแล้วเพิ่งเห็น หมดแล้วนะครับก็โอเคครับไปก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ นั่นแหละนะครับมันก็จะไม่มีคำอธิบายอะไรมากนะครับเพราะว่าความชอบนั้นมันก็อธิบายอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับบางอย่างผมก็ไม่รู้ทำไมผมถึงชอบอย่างเช่นในยูจินอย่างเงี้ย ไม่ <laughs> รู้แต่ผมโคตรชอบ character design แม่งเลยเว้ยผมชอบ character design แม่งจริงๆนะคือแบบไม่รู้ทำไมอ่ะ คือแบบตัวมันก็น่าจะวาดง่ายดูไม่มีอะไรนะแต่ผมไม่ชอบ character design แม่งชิบหายเลยว่ะ นะครับแล้วก็ความเหลี่ยมมันเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะชอบนะแต่ดันเกลียดชเวนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็เรียกว่านะเอาไปว่าจบคลิปได้แล้วคลิปนี้นะเดี๋ยวจะกาวมากกว่านี้นะก็โอเคผมขอเนี่ยไปก่อนแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ sub ให้ผมนะยังไม่ชอบยังไม่ต้องกดก็ได้นี่นะไม่เป็นไรนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมส่วนนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับ